สบายดีสบายดีทุกคนทุกคนพบกับดาวเช่นเก่าเช่นเคย ดาวคนเดิมคนเก่าสาวลาว Channel มื้อนี้จะมาเล่าการเป็นติ่ง อี พี สอง เราที่แล้วก็เล่าไปแล้วเนาะการเป็นติ่ง GOT seven มาสามปีว่าได้อีหยังแด่เนาะอัปเดตดาวอัปเดตใหม่ทุกคน ดาวได้มาหนึ่งอย่างเนาะนี่ ดาวอยู่ดาวได้เขาเอิ้นอีหยังนะโปสเตอร์ ซื้อมาหลายเติบโปสเตอร์ อุ้ยโปสเตอร์ทุกคนดาวดาวไปซื้อโปสเตอร์มา โปสเตอร์ GOT seven เนาะแต่ดาวสิบ่ติดไว้ในห้องอยู่ที่เนาะเพราะดาวสิเอาไปติดอยู่ลาวเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเก่ามันสิขี้ฝุ่นขึ้นเนาะดาวสิใส่ถุงแล้วก็เก็บไว้ <laughs> เบอร์ลาวจะเอาไปติดอยู่ลาวซื้อมาหลายเติบเนาะอะตึ๊ดตึ๊ดทรึโอ้โหงามแต่แต่สวยงามตามท้องเรื่องเนาะโปสเตอร์นั่นแหละนี่ทรึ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 ฟังออกหรือว่าทุกคนว่าดาวฮ้องเพลงอีหยัง <laughs> ตอนนี้ดาวเห็นใน TikTok เนาะมีเพลงของ GOT seven กำลัง mass อยู่เพลงหนึ่งนะทุกคนมันกลับมา mass อ่ะเพลง ประมาณนี้นะมาลองไล่กันเลยบ่รู้ว่าทุกคนฟังออกหรือเปล่าเนาะแต่เครื่องติ่ง อี พี สองก็คือเอาโปสเตอร์มาโซแค่นี้นะทุกคน ก็ซื้อมาทั้งหมดหกแผ่นเนาะทุกคนโปสเตอร์ เวลากลับลาวก็จะได้เอากลับไปเวิร์กเออบ่แม่นหกแผ่นเออหกแผ่นนะทุกคนทั้งหมดหกแผ่นโปสเตอร์สำหรับอากาเซ่ตัวน้อยๆอากาเซ่โปสเตอร์ทั้งหมดห้าแผ่นเนาะเอาไว้เบอร์ติดอยู่ลาวเวลากลับลาวก็คือสิไปติดอยู่ตามภาษาไทยเขาเอิ้นผนังภาษาลาวเขาเอิ้นว่าฝาฝาเฮือนก็คือกลับไปก็น่าสิแม่น่าจะบอกว่าโอ๊ยแม่บ่เข้าใจหนู นี่โปสเตอร์เฮาก็สิเอาไว้แบบนี้เนาะแล้วก็ใส่ถุงไว้ เพื่อสิบ่ให้มันเลอะหรือมันเปอะเปื้อนเนาะ อุ๊ย นี่ก็เอาหนังยางมัดไว้เลยจังซี่เนาะ แล้วก็ใส่ถุงไว้แค่นี้ GOT เซเว่น ของเฮาก็สิบ่ถืกขี้ฝุ่นแล้ว เออ มีอิหยังมาเพิ่มเติมบ่นี่ อยากมักพี่มักรูปนี้แฮงทุกคนให้เบิ่งอ้อมอมทอง ทองมานี่เร็ว ทองเลยทุกคน ทองมันมาย่างเตะ ยังออกบ่ได้อะ อย่าเอาออกบ่ได้ทุกคน ดึงออกบ่ได้ไงว่าสิให้เบิ่งพี่มากสิกับเจบีอะ มี มีมาใหม่อันนึงเนาะ เอาออกบ่ได้ ติ่ง GOT เซเว่น สามปี เพิ่มเติมมีโปสการ์ดเด้อทุกคน ดาวก็สิพยายามเนาะ ดาวอยากได้อากามงนะทุกคน เดี๋ยวดาวจะพยายามเก็บเงินไว้ซื้ออากามง ดาวอยากได้อากามง สำหรับใครที่ติ่ง GOT เซเว่น อย่าท้อเด้อทุกคน ถ้าทุกคนบ่มีเงินก็คือดาวนี่แหละ ค่อยๆ อย่างเช่นดาวได้โปสเตอร์ ได้อหย่างเขาเอิ้นอิหยังเนี่ย โปสการ์ดหรือโพลารอยด์เนาะอันนี้ แล้วก็มีเป็นอันนี้เล็กน้อยเนาะ มีรูปนะทุกคน คือ เคยมีเทื่อนึงทุกคนที่ดาวไปแล้วแบบว่า ดาวเอารูปของ เจ บี เนาะ พี่จะบอม เอาใส่กระเป๋า เป๋าเงินน่ะ แล้วแบบว่า ดาวถือไปแล้วไปซื้อของนะทุกคน แล้วให้หมู่แบบเปิดให้แน่ มันเปิดมัน ฮะ ผู้ใดนี่ คนบ่ติ่งนี่บ่เข้าใจเลย เรียกทับได้เลยทุกคน เรียกซับ คลิปนี้กะบ่มีหยังหลาย แค่มาอัปเดตนะว่าซื้ออิหยัง ตื่มก็คือมีแค่โปสเตอร์กับโปสการ์ดน้อยนึงเนาะ กับการ์ดอิหยังสักอย่างหนึ่งที่อยู่พุ้นอยู่ในห้องเนาะ จบคลิปเพียงเท่านี้เลยทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวเด้อ บ๊ายบาย สบายดี กะเซเว่น กะเซเว่น อากาเซ่.